วันสำคัญอย่างนี้ต้องเริ่มต้นด้วยประโยคว่า ทักษิณ where are you จำประโยคนี้ได้ไหมคะ อดีตนางทหารเป็นนักจัดรายการโทรทัศน์เป็นคนของกองทัพบก วันหนึ่งมาโหยหานักโทษคดีทุจริตด้วยการตั้งคำถามและทำเป็นหนังสือว่าทักษิณ where are you Where are you เสร็จตามมาด้วยบอกว่า are you okay ทักษิณก็จะตอบว่ากูไม่โอเคกูหนีหางจุกตูดอยู่ นางคนนี้ในอดีตก็โหนทักษิณจนจากที่เป็นทหารเป็นนักจัดรายการคนหนึ่งก็ได้มาเป็นโฆษกพรรคได้มาเป็นใหญ่เป็นโตในพรรคการเมืองหลังจากที่โหนทักษิณ แอบนึกคิดถึงนางขึ้นมาได้กับประโยคทักษิณ where are you ก็เลยไปส่องเฟซนางเขาเรียกว่าเป็นพวกต่อมเผือกทำงานแต่อันนี้เป็นสันดานนักกฎหมายบวกกับสื่อมวลชนนะ <laughs> ก็ไปส่องดูก็มีถ่ายรูปคู่กับนักโทษคดีทุจริตด้วยยังโหนทักษิณอยู่เหมือนเดิม พอโหนทักษิณเสร็จที่มันเล่านี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะเฮ้ยมีรูปถ่ายคู่กับอีกท่านหนึ่งโหนคุณอ้นด้วยโว้ย <laughs> ทำให้เคลือบแคลงใจจริงๆ เรื่องที่สังคมไทย question ตัวใหญ่ๆยิ่ง question หนักเข้าไปใหญ่โหนไปทั่ว ดังนั้นที่โหนเนี่ยเพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่า มันคิดว่าจะอำนวยประโยชน์ให้ได้วันนี้ 17 มิถุนายนถ้าตามวิถีไทยๆตามการจัดงานใหญ่ๆเขาเรียกว่าเป็นวันสุกดิบใช่ไหมคะ แล้วพรุ่งนี้เผาจริงหรือเผาหลอก ไม่รู้จะเผาจริงหรือเผาหลอกเผาจริงหรือเผาหลอกเริ่มจากคดี นักโทษชายทักษิณชินวัตรที่จะต้องให้อัยการนำตัวไปส่งฟ้องความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เรียกแบบชาวบ้านแต่ดั้งเดิมคือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ จะไปหรือไม่ไปมาถึงคดีที่สอง นายโย่ง เศรษฐาทวีสิน จ้ะถุยก็ถุยถุย <laughs> เอา กับคดี อะไร ถ้ากระทำการมิบังควร เสนอรายชื่อบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขึ้นทูลเกล้าให้โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีอันนี้ก็เรียกว่ามิบังควรเหมือนกันใกล้เคียงกับคดีแรกใกล้เคียงกับศพแรก ใกล้เคียงมากๆ บางคนบอกว่าเผาไปพร้อมกันเลยเขาเรียกว่าแพ็คคู่ ดังนั้นในความเป็นจริงแล้วเรื่องแบบนี้ ก็กระบวนการนี้ระบอบทักษิณนี้ถนัดจริงๆดูนะคะสิ่งที่ทำล่อแหลมต่อ องค์พระมหากษัตริย์ แล้วจริงๆแล้วบุคคลที่นายโย่งแต่งตั้งขึ้นไปเนี่ยเขาเป็นตำนานนะพี่น้อง ตำนานผู้สถาปนาคำว่าถุงขนมขึ้นในประเทศไทย สถาปนาคำว่าถุงขนมให้เป็นนิยามของการทุจริตประพฤติมิชอบและละเมิดอำนาจศาลเขาเป็นตำนานทีเดียวก็ขอให้มึงตำไปนานๆ ส่วนคดีที่สาม ไอ้พวกเซาะกร่อนบ่อนทำลาย กระทำการซึ่งกระทบต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรเป็นพรรคการเมืองชื่อว่าพรรค ก้าวไปไกลๆตีน ใช่ไหมคะพี่น้อง อ่ะ เท่าที่เห็นนี่ ก็มี3คดีแล้วที่เราต้องติดตาม แต่เนื่องจากว่าณขณะนี้เราต้องพุ่งเป้าไปที่ ไอ้เหลี่ยม <laughs> พูดตามพี่น้องข้างล่างโอ้ ไอ้เหลี่ยม นักโทษชายทักษิณชินวัตรเราต้องพุ่งเป้าไปที่คดีนี้ก่อน คำถามก็คือว่าเขาจะมาศาลหรือไม่ เฮ้ยทนายเขายังไม่ได้ยื่นขอเลื่อนเลย เขาบอกว่าเขาจะมา เขาบอกว่า จะ มาศาลแล้วก็ให้อัยการนำตัวขึ้นไปส่งฟ้อง พี่น้องบอกว่าไม่เชื่อว่าเขาจะมา ไม่เชื่อเพราะว่า บุคคลซึ่ง ทำตัวอาจหาญ พัดพายุกำลังมาแต่ไม่เป็นไรพวกเรายืนตระหง่านต้านพายุได้ไม่มีปัญหา ย้อนกลับมากำลังจะบอกว่าบุคคลที่ทำตัวอาจหาญเป็นนักเรียนเตรียมทหาร นักเรียนในร้อยตำรวจเคยเป็นข้าราชการรับราชการตำแหน่งพันตำรวจโทแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้ขลาด นายทักษิณชินวัตร กลัวการติดคุกเป็นที่สุด กลัวต้องเข้าเรือนจำเป็นที่สุด กลัวการที่จะต้องลำบากเป็นที่สุด เขากลัวลำบาก เขาคิดว่าถ้าต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว เป็นการเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีอย่างยิ่งใช่ไหมคะพี่น้อง แต่จริงๆศักดิ์ศรีมึงไม่มีตั้งแต่มึงทุจริตแล้ว ตั้งแต่มึงคดโกงเบียดบังผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนของแผ่นดิน ศักดิ์ศรีไม่เหลือแล้วศักดิ์ศรีมึงไม่มีแล้ว มีแต่ศักดิ์ศรีจอมปลอม ศักดิ์ศรีที่คนเชิดชูคือเหล่าคนชั่วทั้งสิ้นครับพี่น้อง ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวว่าจะเสียศักดิ์ศรีเพราะคุกนั้นเขาบอกว่าตามหลักของราชทัณฑ์คือสถานที่ขัดเกลาส่งคนดีคืนสู่สังคมภาษาอังกฤษเรียกว่า correction คือแก้ไขขัดเกลาดังนั้นจริงๆทักษิณไม่ควรกลัวทักษิณน่าจะถือโอกาสว่ากูจะได้ไปเข้าไปดัดสันดานตอนแก่ๆนี่แหละ มีบางคนบอกว่าไม้แก่ดัดยาก แต่คนที่กิเลสหนาเตอะมันยิ่งยากต่อการขูดการขัดเกลาครับพี่น้อง ความกลัวของนายทักษิณ นายทักษิณกลัวอะไร นายทักษิณกลัวว่า จริงๆแล้วพี่น้องต้องทราบดีว่าคดีตามกระบวนการยุติธรรมเมื่อนำตัวส่งฟ้องแล้วตามหลักก็จะมีการประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวก็แล้วแต่ก็สู้กันไปยันอุทธรณ์ฎีกาแต่เขากลัวว่าศาลจะไม่ให้ประกันตัว วันนี้ นักโทษชายทักษิณชินวัตรผู้เกรียงไกรก็ไม่ต่างอะไรกับกุ้ง กุ้งอ่ะรู้จักไหม ขี้มันขึ้นไปอยู่บนหัวขมอง เขาจึงดิ้นรนทุกวิถีทาง จากข่าวลือ จริงหรือเท็จขึ้นอยู่กับผู้เล่า เขาก็ลือกันนะ ว่าเตรียมเงินไว้ 2,000 บาท 2,000 บาทหรือเปล่า ไม่ตั้งใจฟังนะเนี่ย 2,000 ล้านบาทเตรียมเงินไว้ 2,000 ล้านบาท แต่เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินของเขาอันนี้ข่าวลือนะศุภมาสก็ฟังเขาลือมาแต่เผอิญคนที่ลือมันอยู่ในระดับลึกอยู่ในระดับสูงซะด้วย เขาก็ลือกันว่าเตรียมเงินไว้ 2,000 ล้านบาทแต่เงินจำนวนนี้ไม่ใช่ของเขาแน่นอนเพราะจริงๆแล้วทักษิณชินวัตรโคตรขี้เหนียวเลยค่ะพี่น้อง ไม่เคยออกเงินเองใช้เงินคนอื่นทั้งสิ้นที่มาทำประชานิยมก็คือเงินของแผ่นดินไทยนี่แหละ แต่ 2,000 ล้านนี้เขาเล่าว่าเขาเล่ามาพี่ก็เล่าให้เจ้าฟังเขาเล่าว่ามีนายทุนที่อยากจะทำคาสิโน เขายินดีจะมัดจำล่วงหน้าเป็นสินบนล่วงหน้าเพื่อการันตีว่าจะได้มีโอกาสเปิดสถานคาสิโนมอมเมาคนไทยในแผ่นดินนี้ ทีนี้ตัวละครที่เกี่ยวข้องแหมต้องขอดูโฉนดเลยนะ เขาบอกว่าตัวละครที่เกี่ยวข้องอันนี้เป็นเวทีใหญ่ละครฉากใหญ่ prop เพียบนักแสดงพร้อม นักแสดงตัวละครที่เกี่ยวข้องบางคนบอกว่าเป็นอดีตประธานศาลฎีกา เป็นอดีตอัยการสูงสุด คนเหล่านี้เขาอ้างว่าเป็นตัวขับเคลื่อนใช้ connection ที่มีมาแต่เดิมลูกน้องเก่าเป็นคนช่วยประสานเป็นตัวเดินเกมใช้เครดิตในการไปประสานส่วนตัวเล่นหรือ player จริงๆเขาก็ลือกันอีกว่าเป็นผู้พิพากษาระดับสูงซึ่งเป็นคน มักมากในกามคุณ เขาบอกว่ามีเมียน้อยมันแปลกนะมักมากแต่เมียกับเรียกว่าเมียน้อยมันขัดกันไหมอะคะ <laughs> ไอ้คำว่าเมียน้อยก็คือเป็นเมียตัวเล็กๆเพราะว่าต้องมีเมียใหญ่คือเป็นเมียที่เป็นประธานอยู่ บางทีถ้ามีเยอะๆจากสถานะเมียน้อยซึ่งก็เล่าลือกันอีกว่าเป็นข้าราชการถ้ามีเยอะๆหลายๆคนภาษาไทยเขาเรียกว่านางบำเรอ ทีนี้ลองฟังดูนะคะว่าตัวละครที่เล่าลือกันว่าได้รับการวิ่งเต้นทั้งอดีตประธานศาลฎีกา อดีตอัยการสูงสุด ปัจจุบันผู้พิพากษาระดับสูงซึ่งอาจจะมีอำนาจเกี่ยวข้องส่วนสูงแค่ไหนอยู่ตรงไหนศุภมาสก็ไม่ทราบ ถ้าคนเหล่านี้ทำเรื่องแบบนี้จริงๆ ทั้งที่อยู่ในสถานะอันทรงเกียรติ อยู่ในสถานะที่เคยกระทำการภายใต้พระปรมาภิไธย ก็ถือว่าคนเหล่านั้น บัดซบจริงๆ ถ้าจริงก็ถือว่าบัดซบจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหนมีสถานะทรงเกียรติแค่ไหน ก็มีกมลสันดานไม่ต่างกับหมาจร ที่ตะกรุมตะกรามกินทุกอย่าง กินทุกอย่างเพื่อให้อ้วนพีแม้ว่าอาหารนั้นจะสกปรก อาหารนั้นจะเป็นเศษเดนอาหารนั้นจะเป็นเชื้อโรคร้าย ถ้าจริง ก็ไม่ต่างกับหมาจร ซึ่ง ก็อาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะเป็นข่าวลือเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมดิฉันเองก็ยังหวังว่าท่านผู้พิพากษาทั้งหลาย ท่านอดีตคนใหญ่คนโตทั้งหลาย ท่านจะยังมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ความเคารพตัวเองความรักษาเกียรติของตัวเองและวงตระกูลและทำทุกอย่างไปตามระบบ ยุติธรรมที่มีหลักนิติธรรมเป็นตัวกำกับ ก็ยังหวังอย่างนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เราคุยกันในบรรดาเพื่อนฝูงเนาะ ที่สนใจเรื่องการบ้านการเมืองบอกว่าขอโทษนะคะแม่งเดาไม่ออกจริงๆว่ะ <laughs> เพราะว่าคนมันเจ้าเล่ห์คนมัน เหลี่ยมจัด คนมันซับซ้อนมีผลประโยชน์ซับซ้อนแม้แต่ตอนที่เป็นรัฐบาลยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนมีทุจริตเชิงนโยบายมีผลประโยชน์ขัดกันมันก็สูบเลือดสูบเนื้อของประเทศชาติเลือดเนื้อของประเทศชาติมาจากไหนคะก็มาจากพลังเลือดของคนไทยตัวเล็กตัวน้อยอย่างพวกเรานี่แหละที่ไหลรินไปหล่อเลี้ยงชาติ มันสูบเลือดสูบเนื้อพวกเรามาตลอด เรามาดูการดิ้นพลาดของคุณทักษิณเรียกคุณเลยนะเนี่ย การดิ้นของเขาเนี่ย บนเวทีนี้พูดกันเยอะแล้วตั้งแต่เรื่องโจมตีเรื่องคนที่อยู่ในป่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ตั้งแต่พยายามจะ โยนว่า คดีกระทำความผิดตามมาตรา 112 เป็นคดีซึ่งถูกใส่ร้าย เป็นคดีซึ่งไม่จริงเป็นคดีซึ่งเขาบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นในปี 2558 เป็นการกลั่นแกล้ง มีการใช้อำนาจ ทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่ กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานจึงมิชอบด้วยกฎหมาย และมีความเบี่ยงเบนไปตามที่ผู้มีอำนาจต้องการ นี่คือคำแก้ต่าง ของนักโทษชายทักษิณชินวัตร คำแก้ต่างอันนี้ ก็คือว่าดูถูกอัยการพนักงานสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าเขาจะต้องเป็นคนสารเลวว่าเขาจะต้องยอมทำคำสั่งของผู้มีอำนาจเขาเรียกว่าเอาจิตใจของคนต่ำช้ามาประเมินวิญญูชน